สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำผัดไทยเนาะ ทำผัดไทยเครื่องสำเร็จรูปเจ้า ไปซื้อเครื่องกระป๋องมาเนาะ ในนี้จะมีถั่ว มีทุกอย่างเจ้า เปิ้นเอาผสมในนี้เรียบร้อยนะ ของไทยเจ้า ใส่ไข่ หอยเชลล์ กุ้ง ถั่วงอก หอมแป้น ผัดแบบบ้านๆ เฮานี่แหละเจ้า พวกซีอิ๊วหยังอยู่ในครัวเนาะ มันอยู่ในขวด ไปเจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ ผัดไทยเจ้า ผัดไทยธรรมดานี่แหละเนาะ ไปทำกั๋นเจ้า ใส่น้ำมันเจ้า น้ำมันแล้วแต่ชอบเนาะ ใส่ไข่ ใส่หอย จะบ่แยกเจ้า ผัดรวมเนาะ ป้าดาวอย่าเอาหอยเชลล์มาผัดจีอี้ มันเยอะเจ้า สั่งมา 3 กิโลก่อนเจ้า เต็มตู้เย็นเลย กุ้งเจ้า กุ้ง เครื่องสำเร็จรูปยี่ห้อนี่บ้านเฮามีขายเจ้า เนี่ย ตักใส่เยอะๆเจ้า ใส่จ๋นจั๊บเจ้า ถ้าผัดเยอะอย่างป้าดาวน่ะเจ้า ขวดนึ่งใส่สามครั้งเนาะ สามครั้งหรือว่าสี่ครั้งเจ้า ใส่น้ำไปหน้อยเจ้า เอาล้างขวดเนาะ ใจ๊เส้นจั๋นเจ้า เส้นตรงเนาะ ใผจะผัดแห้งๆ ก็ได้เจ้า แต่ป้าดาวสูงอายุ ป้าดาวจะผัดหนุ่มๆ เนาะ ผัดแบบบ่หื้อมันเป๋นผงอี้นะ ถ้ามันเป๋นผงอะ คนสูงอายุกิ๋นมันจะติดคอเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึ่งเจ้า พอละ ใส่เยอะๆนะเจ้า เต้าอั้นถั่วงอกเนาะ ป้าดาวซื้อมาสามถุงเจ้า ใส่ไปสองถุง หอมแป้นเจ้า หอมแป้น เวลาผัด ใส่เครื่องเยอะๆ เจ้า เครื่องกระป๋องนั่นนะ ใส่เอาจ๋นจั๊บเนาะ เหมาะเจ้า ทำแบบบ้านๆ ธรรมดา ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดไทยเครื่องสำเร็จรูปเนาะ ลำลำ ทำกั๋นดูเจ้า เข้มข้น บ่หวาน รสชาติจั๊บพอดีเจ้า พริกป่น มะนาว เอาใส่ทีหลังได้เจ้า ถ้าใผชอบเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ